ยาน้ำเอายาตันเสือมันกับยาน้ำด้วยยาเด็กน้อย
นี่
อันนี้แม่นอะไรฮะ ตัวสูงนั่น
โอ้โห
เออยาตันเสือ
นี่หมด
เขาเอิ้นอามอกอามอกอะบ้านเฮา
ลูก สี่สิบพันเลยโตใหญ่ๆ
คือเพลง
จื้ออยู่บ้านนี่
บอก เขาจะเอิ้นยายังสะ
เขาเอิ้นยามไป
ยาปีเออเดียวยาปีหรือว่าอามอก
มันปีไป
อันเดียวกัน
มันเป็นโปะอันนั้น
อาปีนั่นแหละมันเป็นยาตันเสือมันขาวๆ เด็กหน่อยมันเป็นไอเป็นอะไรก็ให้กิน ป้ากินยาตัวนี้เนาะ ยาตัวนี้นะเขาถามอยู่บอกว่าเด็กหน่อยจากปีจากปี
จากพวกค่อยซื้อ
มันจะมียาข่อยยาแห้งเด้ ที่ถามมาจากปี สื่ออยู่บ้านเขาจะถามว่า ปลาดังเต็ม ปลาไปปลูกหู ไปหดน้ำบังหูผมก็เลยบอกมันแห้งแง่ง
ต้นมะฮุงแห้งใช่ป่ะ
อืมสงสัยยังไม่ได้หดน้ำ ปลูกเขาก็ซักรักบางแหลมรักตัวนั้นไว้ก็ยังกินดีอยู่ <laughs> ยังนอนก็รู้ก็หรออยู่
ไก่บ่ซะบ่ซะ
เมื่อวานในค่อยหด
เอายังไม่ได้ปลูกซักแล้วแล้วตัว
และ
ที่ปลูกนะตัวนั้นตัวยังไม่ได้ปลูกนั่นแหลมรักไว้ซื่อๆกดคุมไว้
ลูกนอน หดแต่สามโมง
เจ้าหน้าพูดแต่สามโมงเหรอ
เมื่อวาน
อ๋อ
หดแต่สามโมงจนมาหกโมง
จักปลูกมันมันจุดดินบ่งามบ่หรือว่าในใด เขาปลูกน้ำลังจะได้กินเบิดอะไรได้แตง
อันนี้ได้กินยังมากเลยซะ
ยังไม่ได้กินให้มันใหญ่
อืม ยินมักแตงนั่นเด้ทางไปบ้านกลางนะก็ดิ ครึ่งข้างเลย ปลูกน้ำลังเจ้า มันคืออันนั้นมันเป็นน้ำดินบอกว่าดินบ่งามบ่
จ้ะ
จะบ่ไปบ่มาจะเถื่อ ขณะในเฮือนจะให้ปลูกน้ำลังให้เขากินกันเบิดเลย พักผึกนะ
อืม
แต่เบิ่งเขาข่อยหากระปุกจะว่าสิใหญ่ก่อนอีบ่จัก ปลูกพริก
ยังมาพริกนะ
เออกระปุกมะพริก ปลูกมะพริกกับผักบัวเอาไว้กินเจ้าของ เราบ่ได้ซื้อ ให้มันติดก่อน เต็ม กินฮอดหญ้าอยู่บ่ กินฮอดอยู่บ่
แล้วเมื่อ
ฮะ
เมื่อเช้านี้ก็จมเออ ไม่เท้าเมื่อแล้วบ่ แล้วเมื่อจะกินขนม
อืม
เออบ่ได้กินฮอดยังไงกินฮอดกินกินกินขนมนี่จ้ะ
เพราะว่าหันยาเมื่อเจ้าเมื่อนำบ่เมื่อแล้ว
อืม
อันนี้ปูอยู่ผู้เดียวก็บ่ได้เมื่อ
แต่ว่าปู่เนี่ยบ่ตามใจคือหญ้าบ่จัก
บ่ ยาเมื่อนำ มานำรถอะ
นำอยู่นี่นะบ่
อยู่ อยู่ผู้เดียวมาม่วน
อืม ก็แม่นแล้วเราบ่มีผู้เว้าผู้นั้นนำเนาะ
คิดฮอดหลาน
ร้านได้คิดฮอดอยู่บ่บัดนี้คิดฮอดแต่ขนมหญ้า
อืม
แล้วแหละ คิดฮอดขนมหญ้า บ้านนางเต็ม ไปปลูกหงปะ ไปปลูกเป็นอยู่บ่ ว่ามันเป็นหมาที่มากินเนี่ย ไปปลูกให้อันปลาลุงเบิ่งดู ปลูกก็ได้ปลูกหงนะ ส่งอันส่งเด็กแนวเราบ่ได้ใส่เลยบ่
บ่ <laughs>
คือบ่ใส่รถสายเดียวกับอันส่งอันนั้นว่าตู้
บ่
บ่กล้าใส่บ่
ชายอันนั้นมันอายโอ๊ยมัน
เออพออยากอาย ของมันเปิดหลังเด้
อืม
คอยให้ใช้บ่ใช้
ใส่ มันบ่เคยใส่ เปิดหลังแล้วก็ผ่าผูกคอเคยใส่เดี่ยวผูกคอ ฮะ
สุดในใส่
เอาที่ว่าผู้ใหญ่มันฝากมาให้ละสุดนี่ดิ
อืม
มันเป็นใส่เดี่ยวผูกคอเลยทางหลังมันกับโซ่ อืมหมอในบ่จักนี่ ส่งกับขาเด็บเลยขาเด็บแล้วก็เป็นบ้านอันเด็กที่วัยรุ่นเขาใส่กันนะ มันแนวอันนั้นแท้ๆ การเด็กน้อยแต่งนะมันเป็นตะแพงได้ คันลูกก็บอกเขาจับใส่แล้วแหละ หากลูกก็มันหมักแต่งเลย ให้ทำนี่เอ้ยให้มันใส่น้ำใส่โลด
อันนี้บ่ใช้
มันหมักงามเลย หากมองว่าหมักเนาะก็เป็นใส่กระโปรงกระโปรงหมักอยู่บ่
ใช้กระปู
เออ
กระปอกกระปูมันใช้
เจ้าหญิงนั่นเจ้าหญิงนี่คือบ่ พื้นในกกมกนะมาเบิดแล้ว
หมดแล้ว
ไปขุดกระปูกับบ่มีกระปูบอกมันอึดมันยากเนาะ
มันอึดเท่านี้มันไปไปไกลรถ
เออ ทางไหน
พูดพูด
ทางไหนมีไหหน้าบ่
นี่
อืม คันเฮาไปขุดกบนี่ได้อยู่บ่
ได้มันอยู่ในกระปู
เออ
ไม่ได้ใส่
ภูทางนาภู
อืม
ทางนาภูเพิ่นก็มีถงไห้ทงหน้าเฮาบ่เคยไปเถื่อเนาะ ไปหอดก็ไปหอดแต่น้ำสางนี่
หิวโหยเหงาหงอย ตอนแรกสิกินหยังน้อบาดนี้ ปิดหมักแตงเด้อมาตำ
ใครอยู่บ่กินบ่อันบุญเพ่งมันบ่ร้อยไปกินแล้วบ่กันแบบนี้
ไข่มาม่าปลากระป๋องกะบ่มีแล้ว
อันนี้ก็จะกิน อันนี้ให้จะกิน ได้ปลูกกับหมูเอาไว้หันใหญ่ก่อน
มาช่วงมีก็มีหลายคักปลากระป๋องกับมาม่า
อืม
ไข่ที่กินในสิกินยังบ่ทันพู เพิ่มเพิดนี่ก็เบิดแล้วบ่
ยัง ยังไม่ได้เบิด
อืม จะรู้แล้วคือยังแต่เพิ่มเพิดนี่ใช่เนาะ
ใส่บ่เบิดจักเทื่อแม่เพิดนี่
ไอ้เบิดจะไปเบิดจะเถื่อของอยู่ของกินเบิดแล้ว
รักแล้วบัด
ไผ ไอ้น้ำเกลือนี่ใส่อยู่บ่นางแดง
ใช่มันเจ็บปาก อาจจะ <laughs> เจ็บตา
เจ็บปาก เออ จะเห็นได้ไหน
เดี๋ยวว่า เจ็บตา
น้ำเกลือไผก็ซื้อมาให้น้องใส่ลูกนะเนาะ แม่นบ่
ขวดนี่ใช่บ่
อ่ะขวดนี่แหละ เออมันเจ็บตาแล้วจะเอานี่ล้างบ่
โดย
ล้างในใด
มันเป็นอะไรล่ะ
เออใส่สำลีเสร็จบ่
โดย
ล้างจมูกล้างแผลล้างตา ล้างคอนแทคเลนส์
อยากนอนบ่
ปากลำคอ ที่ทำความสะอาดทำ มันบ่ได้เปลืองเนาะ น้ำเกลือนี่เลย
เอาไว้นะ
ไปเมื่อน้ำข่อย จะได้กินขนมไป เมื่อเปล่า ฮะ โอ้บ่แตงมาเถื่อเนาะถ้าเบิ่งหมูนี่มันตัวน้อยตัวใหญ่ปานใด
น้อยแล้ว
<coughs> บ่ลูกมันน่ะบ่
นี่ซ้ำนี่
จำแข้ง
ซ้ำนี่สี่แสน
อ้า
นี่ซ้ำนี่
จำพี่แข้งสี่แสน
แต่มันไม่ได้แล้วจำเป็นแล้ว
อืม เอาสมมุติว่าเขาไปซื้อตลาดแบบซื้อเอาแบบหางหัวมันแบบนี้นะ
บ่ได้
มาจับบ่ได้บ่
บ่
เอายังไม่เคยคือบ้าน
ขายอยู่พุนโหลด
ขายอยู่ไส
อยู่หออยู่หันนั่นแหละ
เออไปขายอยู่หอเลย
โด
ไปขายเพื่อเทศเลย
โด
แล้วก็จำเป็นโตเลย
โด
คั่วอยู่บ่ ฮะ เอาแบบคั่วแบบเอาคนเอาหยังมันออกแบบใส่คุ้งใส่ขี้แล้วก็ต้มแล้วก็จะเป็นจำบ่
ครัวแล้ว
ก็กินกันอยู่หันเนาะ
กินอยู่หันเลย
เออชาวบ้านไปกินกันอยู่หันถือข้าวห่อข้าวไป
ขายอยู่หั่นแล้วก็ไปต้มอยู่หั่น
โด
แล้วก็ต้มแล้วก็จำจำแล้วก็กินกันบัด
โด
อ๋อในนั้นเนาะ
กินกันอยู่หัน
โอ้ยเหมือนหัวปูตาบ่จ้ะ
คล้ายๆกัน กินกันอยู่หันผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็ห่อใส่ธงใส่ไถ่มาให้ลูกให้หลานกินน้ำเนี่ย
อุ้ยคนสงสัยเป็นหอปูตาอยู่มีผู้เฒ่าจับ แม่นบ่นางแดง
อืม
หักสิเอิ้นคือกันบ่จ้ะหอปูตาบ้านบ่
แม่น
แม่นบ่อยู่หั่น
อืม
นั่นเด้ <coughs> เพราะบ้านข่อยก็มีหอปูตานะที่สิจำทุกปีแล้วก็สิชาวบ้านไปกันแล้วก็ ขากุ้งขาไก่แล้วไปกินกันอยู่หั่นเลย
อืม
จำเพิ่นแล้ว เออของแม่ด้วยนะครับบ่บ่ได้เขาบ่ได้ให้เพิ่นยังไปเฮ็ดได้ คันว่านั้นบ่ให้ไปทางไปเถิงได้ คันสิเฮ็ดหยังก็ต้องแบบ เหมือนเจ้า คืออันผู้อันเพิ่นอิหยังก็ ผีปูตาเขาสิงนะเขาจะเอิ้นพี่จ้ะ เพิ่นก็ต้องไปขอบก่อนไปบอก จังเฮ็ดได้ อาจารย์มันสิให้ คือแบบเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังหนึ่งก็ต้องไปจำเพิ่นไปเชิญเพิ่นเข้ามา แม่นบ่อันเดียวกันบ่
บ่ได้
แบบเป็นหอบ้านหอหลักเมืองเด้ <coughs> เจ้าเอิ้นผีปูตา <coughs> เป็นบุญบ้านบุญใหญ่เนี่ยสิไปเชิญออกมาแล้วก็แห่กันเข้ามาเข้ามาบ้าน พอบุญแล้วปุ๊บเนี่ยเขาเจ้าก็สิไปส่ง
มันนี่บ่
บ่บ่
โด
อะไร
เฮ็ดได้ซะ
บ้านเจ้าเห็นอะไร
บ่ได้เฮ็ดนี่เลย
บ่แม่นฮอปูตา
อืมแล้วก็จะบ่แม่นจะหอปูตากันหอปูตาอยู่แบบนั้น
บอกว่าแต่ละปีบ่ได้เลี้ยงบ่ได้ เลี้ยงบ่ได้ล้างบ้านล้างเมืองเนี่ย
ละ อันนี้เวลาเห็ดขาวมงขาวเหมา <coughs> ต้องจำ ต้องไปจำเพิ่นจำปูตา จำปูตาเขาใหม่เขาเจ้าก็อันนั้นคือกัน เลี้ยงบ้าน เลี้ยงบ้านคือล้างบ้านก็สิมี พี่บุตาแหละเพิ่นก็มาเข้าสิงเขาหยังแล้วก็ เพิ่นก็พาล้างบ้านเล่นหญ้ารอบบ้านน่ะเด้ น้ำขี้เหม็นอาบนะ
อืม
แต่ละเฮือน
อยู่พี่บ่ได้เฮ็ดแบบนั้น
อืม ก็แบบบ่แม่นแบบนั้นมันก็บ่แม่นน่ะว่ะ
อืม
เป็นหอเป็นหยังในบ้านในในในนาเขาเจ้าซื่อบ่ ของหักชมรักษาเขาเจ้าบ่ แบบว่าเพิ่นอยู่มาแต่ แนวนี้บ่นางแดง งงได้ข่อย หรือว่าเจ้าก็บ่ค่อยรู้ปานใดบ่
แสดงว่า
อันนี้
แบบนี้ซะ ผีในนี่น่ะมีแต่อยากกินแต่นำลูกเจ้านี่บ่หรือว่าคนอื่นในบ้านก็เคยถามกินคือกัน
เคยทำคือกัน
เออ
กินคือกัน คันไป พันหมอกไม้เท่านั้นก็บ่ได้เลย มันถามผู้นั้นโลด
อืม
แบบนี้ มันให้ ตัดหมองตัดไม้เท่านั้น
ผีผู้หญิงหรือผู้ชายนางแดง
จักผู้หญิงจักผู้ชายแล้ว
บ่รู้
ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าอยู่บ่ว่า
ตอนจะไปเบิ่งน่ะเด้
ผู้ชายผู้หญิงบ่จัก
บ่แบบไปเบิ่งหมออิหยังเพิ่นก็สิบอกก็บ่แม่นบ่เพิ่นบอกอยู่บ่
หรือเป็นบ้านเขาอยู่นะเลยบ่
เป็นบ้านเป็นเมืองมันอยู่นั่น
อืม เมืองบางบดพี่น้องเอ้ย
เมืองบางบด
เมืองบางบดแหละขนาดนั้น
เอิ้นเมืองบางบดกับเมืองหมอได้เมืองบางบด
เมืองบางบดแล้วนี่ตอนนี้เขาก็นอนนี่ กลางคืนเขาก็
ยามมื้อแลงก็ลุก
กลางคืนเขาก็ลุก
เขาสิเขาสิลุกประมาณสี่โมงห้าโมงได้ เมืองบางบดนี่
อืม
นี่แหละคือเขานอนตอนนี้กันไปไปพันไม่พันต่อไปกวนเขาเขาก็หายเลย
อืม
เวลาหลับเวลานอนบ่
อ่าบอกไปเคาะไปบอกเขาสิเฮ็ดหยังก็ต้องเคาะต้องบอกเขาก่อน เราต้องแจ้งเขาก่อนพวกนี้ คืออะไรน่ะ ปั๊บให้ปั๊บหน้าแน่น่ะเสียงรถดังแน่น่ะ
นี่แหละมันบ่ได้ครอบ
บ่ได้เคาะอยากเฮ็ดเลยเฮ็ดโลดนั่นน่ะ
บ่เห็นหัวเขาเพิ่นว่า บ่ได้
เขาเฮ็ดหยังพวกนี้ว่าสิวะ
มันทางมันย่างไปย่างมา
เสียงบ่ลงกองแก่งเนาะ
ทางอย่างไปอย่างมาอีก
อืมมันจากไหล
อืม
บ่
ไปบักไม้ตันก็บ่ได้ไปเฮ็ด คันพายตันก็บ่ได้อีกได้ พวกนี้
ทางคนเที่ยว
ทางเที่ยว
ผิด
ปิด อย่างนอนได้บาดนี้
ใคร เจ้านะ โอ้ โหแต่อยากนอน อันเด้หมอน่ะก็อยากนอนนะฮะนั่น
มัน
ที่นอนเอื้อยแล้ววะอันนี้บ่
ไปนอนเนาะ
เอ้าก็ที่ได้จะเอื้อยนอนนี่เนี่ย
เออ
มันหายเด้
ฮะ
เมื่อเจ๊จะมาแต่จำเบ็ดมันมันหายไม่เห็นหายคอยนอน มีแต่ให้น้องนอนเลยเลย
เออ อ๋อไม่ได้ซื้อมาให้น้องเลยเลย
<laughs> อืม คอยผัดมาให้นอน
อืม คอยบ่ซื้อให้คอยนอนความหมายของหมอก็มีแต่ซื้อมาให้แต่น้องนอน พอน้องนอนเนี่ยได้สองถุดได้สองชุดแล้ว
แม่นบ่ เสื้อแม่บ่แพงอยู่บ่ บ่เต็ม
น้องนอนเนี่ยได้อันที่นอนในสองสองอันแล้ว แต่ว่าหมอเอื้อยเนี่ยยังบ่ได้จักอัน
จะนอนมึงดูหาบ่แม่นวิทย์ แข้งวิทย์ขาพุ่นบ่ บ่เต็มนอนมึงดูหาบ่แม่นตีนนั่น
บ่สุด
เบะนี่เด้อนะ
พู้
นอนเบิ่งดูฮะ
เบะนี่เด้อนะ
นอนให้ป้าลุงเบิ่งดู สุดอยู่บ่
เบะเด้อ
นางเต็มก็อยากได้ที่นอนอีกบาท
เบะนี่เด้อ
มีแต่ของน้องว่าซะเอาน้องของน้องมานอนนั่นแหละ
อืม
บ่สุดตีนอีก ตื่นแล้วบ่
อืม
ใส่ออกมาเบิ่งดูหนางแดงเอะเอะเอะตื่นแล้ว
มัน
มันนอนยาก
ข้อยว่ามันข้อยว่ามันร้อนแน่นี่ อากาศร้อนแน่นี่บ่ใส่วอร์มให้มันก็ได้
อ่ะ
เอาใส่แต่ยามมื้อเช้าก็ได้
บ่
แบบสวยๆแล้วมันแดดร้อนแล้วออกก็ได้อย่ามันมุนๆมันมาเด็กน้อย
ปาโธ่ ตาก็คือเปียกมันหยีดอยู่เฮ้ย <laughs> บ่บ่แม่นเจ็บตาอีกบ่เนี่ย
เจ็บตาอีกนะ
อ้าวเจ็บตาบาด
โตโกมุลุดเด้อบาด
อ๋อบ่เห็นลายมือพี่น้อง
อืม
มาเห็นอีกที เห็นว่าบ่สบายมันก็บ่ได้เป็นหยังเด้อ
เห็นอีกทีโตกลมอุดรูดหั่นเด้
อือ
เฮ้อบ่มีเหือบ่ในหัวน่ะมีเหืออยู่บ่
ป้าเห็ดจำม่ำ เจ็บตาพี่น้องเอ้ย
เด็กน้อยส่ำนี้ก็สิมีเหืออยู่บ่
มีอะไร
หึ
เดี๋ยวหน้าไหมันยังมีน้ำตาเลยผมยังไม่เคยเห็นจักเทื่อ นี่อิอิอืม กลับมาอีกที
มันก็ปวดแล้วมั้ง
บ้านนางแดง นางเต็มนางคำตา เบบี้ เบบี้ เบบี้เบบี้
ว่าจำม่ำอยู่เนาะบัดนี้เนาะ
แพงอยู่บ่เต็มน้องนี่
แพงนั่นหอมดู
หอมมันดูฮะหอมดู
มาพี่พี่มานั่งนี่หอมน้อง
หอมน้องดูกันแพง
ฉัน พี่มานั่งข้างนี่ข้างแม่เจ้าข้างนี่
หอมน้องดู
ยังเคินๆอยู่นะ
อันที่นั่งอยู่ข้างหน้านี่
ปอง
ลูกสี่เลยได้พี่น้องเอ้ยนี่นะ แม่นบ่นางแดง ลูกก็หาสี่คนเลยแม่นบ่
ลูกสี่คน ลูกสี่เหลือสอง
สี่บ่หรือห้า
สี่แล้ววะ
สี่
สี่เหลือสอง
สี่ ผู้ชายได้เนาะตายบุญนะเนาะ
โดย
ผู้ชายเสียเบิดสอง เหลือแต่ผู้หญิงแสดงว่าเพิ่นเลี้ยงลูกผู้หญิงบ่จับกันเว้าแบบเอ้ยลูกเลี้ยงผู้ชายบ่จับ
เลี้ยงผู้ชาย
ว่าแบบภาษาผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮาเนาะ เพราะผู้หญิงนี่ ติดนะพอดีเป็นขู่เขาเลยเนาะลูกสาวเบิดสอง สามเจ้าบ้านนี่ขาดอง
โอ้ยไปหวังเถอะขอไปเห็นหวังนะนางแดง
อืม
โดย
ร้อยละ
มันบ่ได้ดอก จะก็เอาซื่อ
เขามันมันบ่แล่นน้ำเขาก็ดีแหละ
ๆอืม
แค่นั้นแหละ
ร้อยละ
ยามันแลนน้ำขาวแล้ว
อืม
เอาไปสิแล่นนำเขาเด้อแม่เคยแล่นนำเขาบ่ซะ
มันบ่ได้แล้วค่ะ
แม่น่ะเคยแล่นนำเขาบ่
โดย
อ่า ตายแม่แล่นนำแม่แล่นนำพ่อลูกก็สิแล่นนำเขาคือกันเลยกันเนี่ยน่ะ มันก็สิได้แนวแม่มันนั่นแหละฮะ เนาะนางแตวแม่จะแล่นนำพ่อ
อืมเพิ่นหายนะ เออมันหายมันหูคือหูจักความอีกแล้ว มึงได้น้ำตาเห็นดิเห็นบ่ เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งดูน้ำหูน้ำตานะ
เป็นอีหยัง เป็นอีหยังเป็นอีหยังเนี่ยเป็นอีหยังฮะ
ให้ก็มีน้ำตา อื
เอ้ย
ม
แพงบ่
อืม
แพงแฮงบ่ แพงไผสองคนนี่แพงไผกว่ากัน ตอบให้มันเป็นเด้อถ้าตอบบ่เป็นนี่ลูกหายลูกน้อยใจเด้อฮะ
อันนี้ก็ยังน้อยใจแต่ว่าบ่ได้สินอนนำ
เออ แพงไผกว่ากันสองคน
ไปเยอะกันละ อืม อายุ
กลางค่ำกลางคืนหรือว่ามันนอนกลางเว้นเขาขี้มินหม้อจ้ำหน้าผากมันได้แน่เด้อ ลูกนะ
โดย
มันแฮงมีแต่แนวนั้น
อืม ขี้มินหม้อนะจ้ำหน้าผากไว้เพราะเพื่อนใกล้ๆก็มีคนเจ็บคนโซอยู่นะ <coughs> แต้มไว้แต้มหน้าผากมันไว้
เอาไปจังหน่อยเด้
อ่า
ทางบ้านเขาจะถือกันแบบนี้
แถวนี้ถืออยู่บ่
แต่ว่า
ถือกัน
มันเห็นมันสิย้านเด้
ป้ายไว้โลด
เขาเอิ้นอิหยังก็ เขาเอิ้นอิหยังวะ
มาเครียดฟัง
อ่า
ฟังหูฟังตามัน
คันคัน เอาลูกเลย คันลูกข่อยแบบว่าคันมีคนต่อคนตายใช่มันเขาจะเอาลงมันผ่านน่ะก็จะเอาป้ายไว้ คันกลางคืนก็เอามีดเอามีดไว้ทั้งหัว กัน มันจังบ่มีแนวนั้นให้มันย้าน
เฮ้ย
ตามความเชื่อ
เฮ้ยเฮ้ย เออ
แพงน้องดู แพงน้องดู
อืม
อ่า
เป็นปาน
ปลาฮะ
นี่
มีปานใช่บ่
นี่ปาน
อันเดียว
นี่ เออปานทั่ว
ใช่
เห็น
ฮะ
ปานนี่เด้นี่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 
ดำๆน้อยๆนะ
นี่นี่ตัวดำน้อยๆนี่ นี่ นี่นะนี่
ก็บ่เห็นดอก มันมันกับผมมันเลย
นี่อัน นี่
ใครไปไม้ไว้ในหัว ใครอยู่มันในหัวมันหมองบังผมยาว โอ้ย คำตาไหลเลย โอเค โอเคพี่น้องเราจบคลิปไว้สำเร็จเนาะ ขอบคุณขอบคุณผู้ชมเด้อลงไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องไปแล้วสบายดีสบายดีตั้งเต็ม
สบายดีล่ะ
สบายดี
ป้าลุง
สบายดีป่าลุง
เออ เมื่อนี้ก็บ่มีแนวกินป้าลุง <laughs> กินข้าวกับเกลือ